สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมา นำเสนอนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็จะนำ ความรู้นะครับมาฝากท่านนะครับวันละเล็กละน้อยนะครับ เพื่อให้ท่านนะครับทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วยกระจายนะครับความรู้นี้นะครับไปให้เพื่อนๆคนที่เขายัง ไม่รู้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเรียกคืนนะครับ Start Menu นะครับเมนู ซึ่งปกติเวลาเรา เรา ติดตั้งโปรแกรมนะครับ Windows 8 นะครับหรือ Windows 8 นะครับ ปกติ ตัว Start Menu นะครับ Windows 8 นะครับก็จะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ ซึ่งการใช้เนี่ยหลายท่านนะครับ เวลาใช้เราต้องใช้การคลิกขวาใช่ไหมครับ ท่านที่เคยใช้กับ Windows 7 Windows เจ็ด มาเนี่ย ก็จะยังไม่คุ้นเคยกับตัวเนี้ยนะครับคุ้นเคยกับตัวนี้นะครับ บางครั้งท่านจะอาจจะเผลอไปคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะ นำท่านเข้าไปสู่ หน้าจอแบบ Metro ยู ไอ นะครับซึ่งท่านจะทำให้ท่าน งงแล้วก็สับสนไปมานะครับ เราก็สามารถที่จะดึงเมนูนะครับมาใช้นะครับให้เป็นเป็น Start Menu นะครับให้เหมือนกับ Windows 7 นะครับที่เราเคยใช้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปที่นะครับนะไปที่เว็บของ Orbit นะครับ orbit dot com นะครับ ซึ่ง ลิงก์นะครับก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับลิงก์ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับท่านสามารถคลิกเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่ง เว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็จะมีตัว Start Menu แบบ เมนู แปด นะครับแบบฟรีนะครับให้ท่านได้ใช้นะครับนะ ท่านก็ คลิกเข้า พิมพ์เข้าไปตัวนี้เลยนะครับหรือ Copy ไปวางก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับท่านก็ติ๊กตัวนี้นะครับ Start Menu แปด แบบฟรีนะครับ คลิกนะครับ ก็จะพาท่านเข้าสู่มาเว็บ ดาวน์โหลด ดอท คอม นะครับ ท่านก็คลิก ดาวน์โหลด now นะครับ โปรแกรมก็จะทำหน้าเว็บนี้ก็จะ ให้ท่านดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลด โปรแกรมนะครับโปรแกรม เพื่อให้เราไปใช้งานนะครับไปใช้งานนะครับเป็นเว็บ ฝากโปรแกรมนะครับเว็บ ดาวน์โหลด ดอท คอม เนี่ยนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็จะมาแล้วนะครับ ผมจะจะดาวน์โหลดแบบเลือกแบบเป็น save file นะครับ ก็ save file นะครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดก็รอสักครู่นะครับ สักครู่ ก็ไม่ใหญ่มากครับ สิบเอ็ด เมกกว่าๆนะครับนะก็ใช้เวลาดาวน์โหลดไม่นานเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วครับ ลองเปิดเข้าไปดูนะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ ก็ดับเบิลคลิกนะครับ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แรกๆผมก็งงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผม Windows 8 เนี่ยผมไม่เคยใช้นะครับ มาลองใช้แล้วก็งงๆนะครับ เพราะว่าเคยใช้แต่ Windows 7 แล้วก็ชินนะครับ เมื่อติดตั้งนะครับโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะ หน้าอันนี้เป็นหน้าต้อนรับนะครับ ในการติดตั้งโปรแกรมนั้นก็ next ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น use license agreement นะครับ คือข้อตกลงในการใช้โปรแกรมนะครับ แล้วก็ accept ไปนะครับ อันนี้ก็จะบอกติดตั้งที่ไหนนะครับ ที่ไหน ก็ next ไปนะครับ อันนี้ก็จะมีโปรแกรมแถมมาด้วยนะครับนะ ถ้าท่าน next install ไปนี่ก็จะมีโปรแกรมแถมเข้ามานะครับนะ ซึ่งบางท่านอาจไม่อ่านก็จะมีโปรแกรม เข้ามาด้วยนะครับนะ ผมก็จะติ๊กเป็น do not install นะครับ คือไม่ไม่ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้นะครับ Spy Hunter เนี่ยนะครับ install นะครับ ก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมไม่ใหญ่มากครับ ก็ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่มันจะมีตัวให้ติ๊กด้วยนะครับ ตัวนี้ install install advanced system care ไหมนะครับนะมันจะติ๊กด้วยนะครับ ถ้าท่าน finish ไปโดยไม่ไม่ได้อ่านนะครับนะ โปรแกรมตัวนี้ก็จะติดตั้งลงในเครื่องของท่านด้วยนะครับผมจะติ๊กออกนะครับ แล้วก็ finish นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นนะครับ กลายเป็นตัวนี้นะครับนะตัว Start Menu นะครับ ท่านก็สามารถที่จะคลิกนะครับคลิก ก็จะเป็นโปรแกรมเสริมอีกตัวหนึ่งนะครับนะก็จะคลิกท่านก็จะสามารถใช้ Start Menu ได้เหมือนตอนใช้ Windows 7 นะครับนะเนี่ยตัวนี้นะครับ โปรแกรมนะครับก็จะมีให้นะครับนะเหมือนเหมือนเหมือน Windows 7 นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ลองลองไปทำดูนะครับทำดูแล้วก็ ลองใช้ดูนะครับ หากเราไม่ต้องการนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เข้าไปที่ add and remove โปรแกรมออกได้นะครับ ได้ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ ครั้งหน้านะครับ อย่าลืม subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ